สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิว Awning ตัวเคส พี วี ซี นะครับ สีดำ เป็นผ้า สีกากี สีน้ำตาล สีทราย เรียกได้ทุกแบบ แต่พิเศษก็คือเป็นโครง powder coat สีดำนะครับ โครงเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด แม้กระทั่งตัวโครงรางด้านหน้า ตัวเสาเป็นอลูมิเนียมนะครับ นะครับ งานสีดำของเรา ถ้ากลัวใช้งานนานๆแล้ว จะถลอกอะไรเงี้ย มันตรงข้อมันจะเป็นอลูมิเนียมหล่อมานะครับ ครับสีน้ำตาลก็จะให้ความสว่างนะครับ สีจะดูสว่างดูเข้ากับธรรมชาติเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นสีที่นิยมที่สุดแล้ว ของเราเป็นผ้า Oxford สี่ร้อยยี่สิบ ดี นะครับ เคลือบกันน้ำ สามพัน มิลลิเมตร ตัวเนี้ยผมทดลองเทียบกับโรงงานอื่นแล้ว เคลือบ สามพัน มิลลิเมตร แต่ละที่ไม่ดูจับดูแล้วหนาไม่เท่ากัน ไอ้เราก็เลยลองเทียบดูมีที่เนี่ยครับ ที่เราเอามาขัดปัจจุบันนะดูว่าเออเคลือบหนาที่สุดแล้ว ปัจจุบันก็เลยจะเป็นสีเข้มๆกว่า ดูเข้มเนาะ
เข้มกว่าล็อตเก่า
อืม ตัวผ้า Awning นะครับ จะมีรอยต่อผ้านะครับ ตรงกลาง นี่ แล้วก็ซีลตะเข็บมาให้ ด้านข้างจับเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แปะ เทปตีนตุ๊กแกแปะ นี่ครับ การใช้งานง่ายครับ พับเก็บในตัว ลูกค้าสั่งซื้อนี่ก็คือได้ทั้งชุดนะครับนะได้ทั้งชุดเลย ไม่ใช่แค่ผ้าอย่างเดียว เอาไปทั้งชุด สำหรับเราจะมีชุดขาจับแถมให้ด้วยเนาะเนี่ยชุดขาจับสำหรับคานขวางนะครับ จะมองเห็นยากหน่อย ก็เดี๋ยวจะทำใส่รูป ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ การจับก็น็อตสี่ตัว จับ Awning อีกสี่ตัว แค่นั้นนะครับน็อตคานทางลูกค้าต้องเตรียมไว้เองนะครับ อย่างน้อยก็สี่ตัว เพราะใช้จุดละสองตัวครับเนี่ยแบบเนี้ย อันนี้ก็ไม่ได้มีแถมให้นะครับ อันนี้เราเอามาใส่เอง ตัวเมียที่จับอย่างเงี้ย เราใช้ถอดเข้าถอดออกบ่อย ก็เลยใช้เป็นแบบนี้มันสะดวกกว่าเป็นน็อตกันคาย อันนี้มันยังพอมือหมุนอะไรเงี้ยมันง่ายไง ก็อะแดปไปเรื่อย
ที่เรามีให้มันคือน็อตข้างบนอันนี้นะ
ที่มีให้ก็คือน็อตสำหรับยึด Awning กับตัวขาจับตัว L ตัวฉากเนี่ยครับ เนี่ยเออเนี่ยที่ที่เราแถมให้
น็อตด้านบน
แล้วก็ตัวขาจับก็แถมให้นะครับ มีแถมให้ในชุด
โอเค
แล้วก็มีเชือกมีสมอนะ
ส่วนน็อตคานอ่ะ แล้วแต่คานที่ที่ใช้เนาะเพราะว่าแต่ละ
ใช่
เพราะว่าแต่ละรุ่นและแต่ละยี่ห้ออะบางทีไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน มีทั้งที่ใช้หัวน็อตหกเหลี่ยมธรรมดา แล้วก็มีทั้งตัวแบนๆอะไรเงี้ย ที่ไม่มีที่ไม่มีขายทั่วไป อย่างทูเล่ครับ จะใช้น็อตคานไม่เหมือนคนอื่นเลย จะเป็นหัวแบนๆสี่เหลี่ยมสอดเข้าไป อันนั้นน่ะต้องหาซื้อ หรือซื้อคานมา ใครที่จะติดคานใหม่หรือซื้อคานมา พยายามขอน็อตคานมาเผื่อไว้นะครับ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ คานพวกเนี้ยควรที่จะมีน็อต spare ให้มาอยู่แล้ว
ลมแรงนะ
กลัวมันจะฟาดรถ โอเคครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มีข้อสงสัยก็ทักแชทหรือโทรมาก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เพจใต้ป่าไทยอุปกรณ์สนามและแคมปิ้ง Line แอด แอท สามหนึ่งเก้า ซี เอฟ เจ เอฟ วาย กรณีสั่งซื้อนะครับ โอนเข้าบัญชีสามชื่อนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือบริษัทใต้ป่าไทยจำกัด สอง ประพันธ์ศักดิ์แก้วกนกนะครับ สาม นิชาภาเอื้อกันกรนะครับ สาม ชื่อ สาม ชื่อนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะโอนนอกนั้นก็มิจฉาชีพนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ